คุณเคยคิดไหมว่า หากข้อมูลสำคัญถูกโจมตีด้วยภัยไซเบอร์และแรนซัมแวร์ องค์กรจะสูญเสียโอกาสจากการหยุดชะงักของธุรกิจ และต้องใช้เวลากู้คืนข้อมูลนานแค่ไหน ขณะที่การจัดเก็บและบริหารจัดการข้อมูลจำนวนมหาศาลที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ให้พร้อมใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ก็ยิ่งเป็นความท้าทายที่ซับซ้อน เพิ่มต้นทุนการดำเนินงาน กระทบต่อความคล่องตัว และความต่อเนื่องของธุรกิจ Computerunion ในฐานะ ไอ บี เอ็ม Distributor และผู้ให้บริการโซลูชันเพื่อขับเคลื่อนธุรกิจในยุคดิจิทัล ประสบการณ์มากกว่า สี่สิบ ปี พร้อมตอบโจทย์ความท้าทายด้วย IBM FlashSystem โซลูชันจัดเก็บข้อมูลระดับ Enterprise อันทรงพลัง ที่ผสาน เอ ไอ เข้ากับเทคโนโลยีล้ำสมัย รองรับ Workload ได้หลากหลายประเภท ทั้งงาน Database Virtualization Application และ เอ ไอ สามารถขยายความจุได้ถึงระดับเพตาไบต์ช่วยให้ธุรกิจเติบโตได้อย่างไร้ขีดจำกัด IBM FlashSystem ช่วยสร้างความต่อเนื่องให้ธุรกิจด้วย Safeguard Copy ทำหน้าที่เป็นปราการด่านสุดท้าย ป้องกันข้อมูลสำคัญจากภัยไซเบอร์และแรนซัมแวร์ ด้วยการสร้างสำเนาที่ไม่สามารถแก้ไขได้แบบ Air Gap ภายในตัว Storage ทำให้องค์กรมีข้อมูลที่เป็นปัจจุบันมากที่สุด ช่วยกู้คืนระบบและเดินหน้าธุรกิจได้อย่างรวดเร็ว เมื่อต้องเผชิญกับภัยคุกคามทางไซเบอร์ ขณะที่เทคโนโลยี Data Reduction Pool ก็ช่วยลดความซ้ำซ้อน และลดปริมาณข้อมูลที่ต้องจัดเก็บ ด้วยการบีบอัดและทำ Deduplication ช่วยประหยัดพื้นที่และลดต้นทุนไปพร้อมกัน และด้วยความสามารถของโมดูลจัดเก็บข้อมูลประสิทธิภาพสูง Flash Core Module รุ่นที่ สี่ หรือ เอฟ ซี เอ็ม โฟร์ ซึ่งมีเฉพาะใน IBM FlashSystem มอบความเร็วสูงสุดในการอ่านและเขียนข้อมูล ได้ในเวลาเพียง หนึ่งร้อย microsecond สามารถบีบอัดและเข้ารหัสได้ในตัวแบบ Real Time โดยไม่มีผลกระทบต่อประสิทธิภาพการอ่านเขียนข้อมูล และเมื่อทำงานร่วมกับเทคโนโลยี เอ ไอ และ Machine Learning อัจฉริยะ ระบบจึงสามารถตรวจสอบทุก ไอ โอ ของข้อมูลในระดับฮาร์ดแวร์ ตรวจจับความผิดปกติที่อาจเป็นสัญญาณของการโจมตีทางไซเบอร์ ภายในเสี้ยววินาที เพื่อสามารถตอบสนองและกู้คืนข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว IBM FlashSystem ยังผสานพลังจาก เอ ไอ ของ IBM Storage Virtualize และ Storage Insight บน IBM Cloud เพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการ ดูแลรักษา และแจ้งเตือนแนวโน้มการเกิดปัญหาได้ล่วงหน้า ลดการเกิด downtime ช่วยให้ธุรกิจดำเนินไปอย่างราบรื่น ไม่มีสะดุด IBM FlashSystem ภายใต้การให้บริการของ Computerunion ไม่ใช่แค่โซลูชันจัดเก็บข้อมูลระดับ Enterprise แต่คือเกราะป้องกันธุรกิจจากภัยไซเบอร์ พร้อมเสริมศักยภาพองค์กรให้เติบโตอย่างมั่นใจ พร้อมรับมือทุกความท้าทายในโลกดิจิทัล